ออกมาดิ ผมยอมแล้วพี่ ผมยอมแล้ว ผมยอมแล้วพี่ ผมยอมแล้วครับ ผมยอมแล้วพี่
ครับ
ผมไงดีครับผู้กอง
มึงไปยิงมันดิ
ยิง
ยิง
ยิงเลยเหรอ
เชื่อกูนะ ยิงเลย เออ ยิง มึงจะยิงหรือไม่ยิงเอา
เฮ้ย พี่ยืนชิวจังวะ มึงไม่รีบไปขนทรายอะไรไว้เหรอ วันนี้ฝนจะตกนี่ได้ข่าว
เออ วันนี้ฝนจะตกนี่หว่า แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไปไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ เดี๋ยวฝนก็ไม่ตกเองแหละ ชิว
ก็ขอให้สมพรปากมึงแล้วกัน
เออ เออ
เอ้า เป็นไงบ้างผู้กอง ผมไปรับข่าวเจ๊แอนนา ได้ข่าวโดนยิงไปสามนัด
มันไม่เห็นศักดิ์สิทธิ์เลยวะ
อันไหนไม่ศักดิ์สิทธิ์วะ
อันนี้ไง
โอ้โห ผู้กอง มึงโดนยิงไปสามนัดอะ เปี้ยง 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 เข้ามึงทุกนัดแบบเนี้ย แล้วมึงยังมีหน้ามาคุยกับผมได้เนี่ย ผมว่ามันก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
เออว่ะ
เออ แม่งจะมาเอาศักดิ์สิทธิ์ถึงไหนกันวะ เออ ผมก็มาถามดูอาการผู้กองนั่นแหละ งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนนะ พอดีมีเรื่องต้องไปทำต่ออะ
ยิงอีก
อย่าทำอะไรผมเลยครับพี่
มึงมีอะไรดีวะฮะ หึ อันนี้เหรอ
จะว่าไปผมก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะ แต่อย่างน้อยผมก็ได้ติดตามหนึ่งในไอ้สามคนนั้นที่ผมไม่ได้ยิงไป ได้ข่าวว่ามันมีคนหนึ่งเนี่ย จบเป็นนักการเมืองน้ำดีซะเลยสิ
ท่านมายืนอยู่จุดนี้ได้อย่างไรครับ
ครับ สำหรับผมนะครับ ผมมีอดีตที่ไม่น่าจดจำ มีเหตุการณ์ที่ระทึกขวัญในช่วงวัยรุ่นตอนที่ผมเป็นนักศึกษาครับ ตอนนี้ผมมีคติหนึ่งคือ ประเทศชาติจะแข็งแรงได้คือประชาชนต้องแข็งแรงกว่าครับ
เฮ้ย พวกพี่ไม่ทำอะไรกันวะ
เอ้ยไอ้เหี้ยอุตส่าห์แบบไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่แล้วน้ำก็ท่วมอยู่ดี ว่าไม่ work ว่ะ วันนี้เรามาช่วยกันนำกระสอบทรายมากั้นน้ำดีกว่า สุดท้ายอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่มือเรานี่แหละ
เออโชคดีเว้ย
โอเค
แม่งคิดได้เหมือนกันนี่หว่า